อ่ะสบายดีพี่น้อง มากินแกงเฮ็ดใส่ผักหวานนะแม่หมอนเด้อ นี่ก็แกงหน่อไม้อุ่น แกงบ่ได้หลายเมื่อวานนี่ก็เลยมันแซ่บก็อุ่นออกมากินอีก มาแซ่บๆ มาพี่น้อง มากินข้าวนะแม่หมอนเด้อ FC เมื่อทุกคนเด้อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ ทุกแรงเส้นแรงใจทุกกำลังใจแม่หมอนมากินข้าวกันเด้อ เฮงๆรวยๆหมดทุกผู้ทุกคนนะพี่น้อง ให้โชคให้ลาภสุขภาพแข็งแรง
สวัสดีเด้อ
คือเงียงเฮ็ดนั่นน่ะ แปลงดีๆ ว่ามันเงียง สูดมาอีก สูดมันนะพี่ สูดโทรศัพท์
บ่ มันสิมาถือกันตัวปิดเครื่อง เดี๋ยวนะ
มาพี่น้อง
มันตั้งอย่างนี้
เห็ดขาวกับเห็ดบดปนกันเลย แซ่บๆ
แกงหลายแท้เนาะ แกงเห็ดเนาะ
ซื้อเห็ด 50 บาท มีผักหวานพร้อม เห็ดในผักหวานเนี่ยเขาใส่กัน 50 บาท
มันสิสุกขึ้น ลืมข้าว เพราะอะไรวะ
ต้นไม้นี่ก็แซ่บ กินหมากบวบ
มื้อนี้ก็สิฮ้อนอยู่เลยนะครับเนาะ มาแล้ว ปีหนาวยังบ่เท่า มื้อนี้ฮ้อนหัวอยากแตก
แดดแต่เช้าแต่เช้า
มันสิฮ้อนอีกเลย
ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนอีหลี เดี๋ยวนี้ค่ะ กลางเว็นมาฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ตอนเช้านี่ยังไคอยู่ 11 เที่ยง โอ้ย ฮ้อน
อยู่บ่ได้ละ
ปานเด็กน้อยเนาะ มากินตับก็กินไต
วันที่ 3 มื้อนี้
อืม ใส่ตะไคร้บ่ มัน แบบไม่เห็นไหม
สิไปเที่ยวทางใดเนาะไปหาไปทางใดเนาะ
นี่วันที่เท่าไหร่ล่ะสอง
ไปหากินบรรยากาศข้างนอก จะไปทางไหน
จะหมักมันนั่นบ่
นั่งไปนั่นเดี๋ยวก่อน ไปปูสาดนั่งกินแถวห่มไม้ห่มตอก บนเย็นๆ แซ่บบ่กินแกงเห็ด
ครับ
แกงเห็ดใส่ผักหวานก็แซ่บแล้ว
สดร้อน
แนวมัน ซุมื้อนี่ทันสมัย เฮ็ดกระปูกเอาละพี่น้อง
อืม
กี่คันบ่ฮอดยามมันบ่ได้กินเห็ดบดเห็ดขาว สมัยตะกี้ หากินอยู่ป่า ยามเห็ดจังได้กินเห็ดบดเห็ดขาว เดี๋ยวนี้ กินยามใดก็ได้ปลูก เห็ดปวกกระปลูก เห็ดโง่กระปลูกแล้วเห็นเนาะจังหน่อย
อืม ผักหูก็จะกระปุก เช้านี้หนาวแต่เช้าเลย
หนาวเถอะ
อืม
ข่อยนอนไปตุ่มผาได้แอร์หกบ่ได้เปิด พอดี บ่ได้ฮ้อนบ่ได้หนาวพอดี คันห่มผ้าฮ้อน บ่ห่มผ้าน่ะ พอดี ใส่หัวเชียงไข่น้ำเด้อพี่น้องแกงเห็ดนี่แม่มอนค่ะ
หอม
หัวเชียงไข่ ผักน้ำตู
นี่แหละคนกำลังสิขอนขึ้นไปกรุงเทพเนาะ
เรื่องเห็ดกินนี่มันบ่คือกันในการปรุงของกินเนี่ย
วันที่สองวันที่สาม
หนึ่งใส่หนึ่งหนึ่งใส่หนึ่ง
นี่วันจันทร์ เพราะว่าเขาอาจจะไปสมัยวันอยู่หลายอยู่
สีคำข้อบ่กินน้ำเนาะสีคำข้อ
วันที่สาม
บ่กินข้าวเช้าวะ
บ่มาข้าวเช้า
กอกระเบิดแต่เช้ามาเนี่ย
บ่ได้มีให้กอก
เป็นขี้หมกอ่ะ
โอ้ทำนี่ก็เป็นคนกำลังสิล้างลงเทียบแล้ว
กินข้าวกับขี้หมกง่ายอ๋อ
นั่นน่ะมี
เลยมาหักมาหลาย
กินมา
ตอนนี้กำลังจะล้างลงไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหาที่มันไป
ฉีกนะ
ครับผมจะบ่ได้เร็วหรอกเพราะว่ารถทัวร์คงสิติดผมว่า
ข้าวขี้หมกง่าย
ครับ
เออปาน
สิได้
น้อยเป็นแต่น้อยเป็นใหญ่ย
พรมแดนยังร่วมกันมา
สิไปัขอนอยู่กันล้อๆนะครับโคราชกันมอง
งบ่เศร้าอยู่ เป็นขี้หมกน้อยนะ เป็นแต่น้อยจนใหญ่เข้ามือเนี่ย
กันนึกกันกับพักไปน้ำน้ำเนาะ
ยังบ่เศร้าอยู่
ครับ
เออพักที่ไปน้ำพัก
กินยังเราสิขี้หมูกน้อยเลยได้นางเขียง
เมาห้ามผัก อันนี้คือกำลังใจจากชาวลาวดอยหลวงนคร ต้องเจ็บ
นี่ไงมองล้ำตะคล้องเนี่ยที่ไปขอนกันอยู่นั่น
หมูต้มมาขึ้น
คือว่ามากินใส่กรอกก็ยัง ใส่กรอกเลยเอามากิน
ตับน่ะสุกได้แล้ว
บ่มักอ่ะ
บ่มักอ่ะ
ต้มมันไม่มีน้ำตา
สีคำข้อบ่กินข้าวเช้าบ่สีคำข้อ
ยังเนี่ย
โอ้
สีคำข้อบ่อยากข้าวเช้าบ่
อยากจะนั่งใส
อยากแต่น้ำบ่
น้ำ หัวขั้วมากหลาย
การรถนะ
อยากแต่น้ำบริสุทธิ์
น้ำบริสุทธิ์
ที่มาค้าตลอดเลยเพิ่นนะ
น้ำใส่ใจกินบ่ ไม่กิน
ว่าละเอียดมันก็แซ่บแล้ว
อยู่กับคนขี้เมากับมวนไปแนวหนึ่ง
ละเอียดมันก็แซ่บของเขาเลย
เพราะแต่เบาตลกเฮฮา
มันจะมีรสชาตินัวๆของเขา เอานี่กัดได้แล้วนี่
เออ
ฮะ
เออ ผมก็ว่า
เมาพอเมาเดี๋ยวไปพิษบ้านพิษเมืองเนาะพี่น้องเมาอยู่เพื่อนอยู่ซ่าน เมาแล้วก็นอน
ลุกแล้วก็กิน
นอนแล้วก็กิน
บ่ได้พิษภัย
ไปเฮ็ดเวียก
จะว่าได้มาหาเลี้ยงคนง่าย
อืม ผู้จักเฮ็ดเวียกอยู่
บ่เคยเปลี่ยนจักเสีย
เฮ็ดหยังก็เป็น อยากกินหมักไผหมักมันสิได้ได้ซะ คือกับคนหมักกาแฟเด้อเคยกินแต่กูมื้อยามมื้อเช้า กินกาแฟแล้วก็บ่กินข้าวไปสั่นเลย หมักไผหมักมัน
ลูกสาวเจ้าในแม่กาแฟ นั่งม่วนอ้วนล่ะ กินมื้อ
ปล่อยเสือก็บ่ได้กินข้าวบ่แล้วยามมื้อเช้าหอนเรียกกิน กินข้าวอันนี้บ่กินได้กาแฟ
นั่นน่ะ
พอแล้ว
ตัวต้มเป็นเงื่อนเราไปโดนขาเคยเฮ็ดอยู่
คลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย